สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ วันนี้จะพามาดู ล็อกของตัวเองนะฮะดูแลโดยอ้าวไปแล้ว วิ่งทำไมครับ อันนี้รองเท้า เสื้อชุดอยู่ในลังนะครับ อันนี้เสื้อเพลงเฮ้ยมันดูเหมือนอะไรอ่ะรองเท้าคีริ้วเลยเสื้อมัน แต่มันใช้ได้นะ ตอนหลายๆคนก็กำลังขนของกันอยู่นะ น้องตาหยีนะฮะตำนานปากม่วง <laughs> เออ หลายๆคนนะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น ของ ศิลปินนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะ เดี๋ยวพี่เขาเอา เหล็กนะครับ จะมีเหล็กมาพาดตรงนี้ เพื่อเอาแขวนชุด อยู่ตรงบันไดเลย นี่พาดอย่างนี้เลย เออ นี่แหละ วันนี้นะครับ ครูบี้จะมานะ เขาจะมา ทำโชว์ใหม่นะครับ 1 ทุ่มเดี๋ยววันนี้ก็เลยอาจจะต้องแต่งตัวเร็วหน่อยนะ อันนี้ชุดเพชรหนู โอเคครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนเสร็จแล้วกัน ตอนนี้เราก็สมบูรณ์ไปอีกหน่อยนะฮะ เหลือหลังคานะครับทำหลังคา ก็จะเสร็จ มุมกว้างได้ไหม อ๋อ มีชุดนะก็เรียงไปนี่ เรียงไปเลย ตามเพลงนะ แล้วก็หลายๆคนก็กำลังจะทำกันนะครับ แต่ของเราเสร็จแล้ว โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูแบบล็อกแบบเล็กๆน้อยๆนะครับสั้นๆนะคลิปสั้นๆไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็พี่ๆครับ รับจ้างกางเต็นท์ สู้ชีวิตมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ